ฝ่าฟัน ฉันมีแต่เธอ ในดวงใจ ตลอดไปมีแค่เธอ
สวัสดีค่ะพี่ดี้ปัทมาปานทองนะคะ
สวัสดีครับ
รับบทเป็นแม่รินค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเกลินธัญรดีนะคะ รับบทเป็นดารินค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเล้งณัฐพลรับบทเป็นกวินครับ
สวัสดีครับผมสแตมป์ภวศินนะครับรับบทเป็นภูรินัทครับ
สวัสดีครับลาเต้กฤษดานะครับผมรับบทนรภัทรครับ
สวัสดีค่ะ ปิ๊งปิ๊งลภัสนะคะ รับบทเป็นอาจารย์ออนิชาค่ะ เป็นอาจารย์ใจดีของลูกศิษย์
กระแสดีมากค่ะ แล้วก็เสียงตอบรับตอนนี้คืออยากทุกคนอยากดู เวลาเดินไปเจอใครก็จะบอกว่า โอ๊ย พี่อยากดูแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่แปดก็มีจางจางหนาน
ใช่แต่ว่าข่าวเยอะมาก
จางหนานเป็นเหมือนนักแสดงซีรีส์แนวตั้งของจีนเขาก็มาโชว์ใช่
ที่เขาดูอยู่ที่เขาได้มาดูของเราด้วยค่ะ
แล้วเขาก็คอมเมนต์ว่าแบบว่า
เป็นเป็น teaser เป็น
ใช่
ใช่ไหมเป็น teaser เขาคอมเมนต์ว่าไงเขาคอมเมนต์ว่าไง
teaser แค่ teaser ออกมา
เป็นเรื่องที่น่าติดตาม่มากๆ
ใช
ใช่ จริงๆมันเป็นน้ำเน่านะ มันเข้ากับคนไทยมาก จางหนานก็ชอบอะไรเน่าๆอยู่ใช่
ใช่ครับ <laughs>
จางไหนเขาบอกว่าเขาเขาเขาดู teaser แล้วเขาอยากจะดูตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายเลย
ใช่ เราดูได้ทั่วโลกอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
เพราะตอนนี้พฤติกรรมของคนดูละครไทยเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปมาก คือเขาจะไม่ไปนั่งรอดูในทีวีแล้วค่ะ เขาจะอยู่กับมือถือค่อนข้างมากแล้ว แล้วเขาก็จะไม่ชอบอะไรที่มันยาวๆ ไม่ชอบยืดเยื้อ ชอบอะไรที่กระชับฉับไว แล้วพี่รู้สึกว่าแนวตั้งเนี่ยมันดูแบบ เฮ้ย สนุกดูต่อเลยแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่สนุกปัดทิ้งเลยแบบนี้ค่ะ ดังนั้นนะข้อดีของการทำแนวตั้งก็คือทุกทุก อี พี จะมีไคลแม็กซ์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในมุมมองของผมนะครับคือการแสดงมันก็ยังคือการแสดงแต่แค่การถ่ายทำใช่ครับ
ใช่ค่ะเราต้องเข้าถึงใช่เราต้องเข้าถึงบทบาทเหมือนเดิมอยู่แหละ
ใช่ ใช่ครับแต่แค่การถ่ายทำจะแตกต่างออกไปมันจะเป็นแนวนอนและแนวตั้งซึ่งเฟรมแนวตั้งนี่จะเป็น
ภาพกว้าง แถบเป็นภาพกว้างภาพเน้นภาพกว้าง
ภาพ ใช่ครับ
ภาพรวม แต่ว่าแนวตั้งเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบ เป็นคนตัดไปตัดมาแบบนี้ค่ะ ให้คนรู้สึกว่าเขาเข้าถึงเรา เขาอยู่ใกล้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
สำหรับผมก็แรกๆเลยนะครับก็ผมก็มาจากซีรีส์แนวนอนก่อนเนาะเอ่อลอยแก้วพอเปลี่ยนเป็นแนวตั้งสิ่งที่ที่เห็นเลยเป็นแบบรูปธรรมเลยคือเราจะหลุดเฟรมบ่อยการขยับเฟรมนิดนึงอะไรนิดนึงอ่ะหลุดบ่อยตอนแรกก็เสีย self คิดว่าเอ้ยเล่นไม่ดีหรือเปล่าจริงๆคือหลุดเฟรม
ภาพมันแคบ
ใช่แบบอย่าขยับเยอะอย่าไปหันซ้ายหันขวาเยอะการเล่นนี่คือต้อง stuff ไว้แต่ inner มันต้องเหมือนเดิมนะแต่คือแบบว่าอย่าอย่าขยับตัวเยอะจริงๆก็เป็นเป็นแบบใหม่ <laughs> แบบสับเหมือนกันก็ก็ต้องพอพอเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สองที่เล่นแนวตั้งก็โอเคขึ้นมากๆเลยครับใช่
สำหรับผมก็แนวตั้งก็จะต่างจากแนวนอนคือช่วง timing ครับก็คือช่วง timing ของเราจะไม่มีเวลาให้เรามายืดเยื้อเพราะแนวตั้งก็จะสั้นด้วยนะครับเราไม่มีเวลาแบบมายืดเยื้อบิวอารมณ์อย่างเงี้ยเราควร พอ action ปุ๊บเราควรใส่ทุกอย่างเข้าไปในนั้นเลยเพราะว่าการผู้ชมเบื่อด้วยครับใช่นี่ก็จะยากกว่าแนวนอนนิดนึงตรงตรงช่วงนี้ครับ
จริงๆมันเป็นเริ่มจากความรักของแม่กับลูกที่เป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดแล้วนะคะ แล้วมันก็จะเล่าไปถึงความรักของคู่หญิงชาย แต่ว่าความรักของแม่ลูกคู่นี้มันมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นได้ยังไง แล้วมันเน่ายังไงเนี่ยอยากให้ไปชมกันเองเพราะถ้าเล่าเดี๋ยวไม่สนุกอะค่ะ
อ่า
แล้วก็ไปดูว่าอีปานดวงใจเนี่ยมันคืออะไรเออคือเล่นเองก็แบบเฮ้ยคนคิดนี่เขาคิดได้จริงๆแบบมันใช่เลยค่ะ
อ่า
มันใช่จริงๆ แล้วมันก็ทำให้เราอะได้คนดูได้ได้ร่วมในในเหตุการณ์ของซีรีส์ไปด้วย
คือคือมันจะเป็นเกี่ยวกับเหมือนปมของแต่ละคู่ด้วย อย่างเช่นเริ่มมาจากปมแม่กับลูกเนาะความรักแม่กับลูก ต่อไปก็เป็นความรักในวัยเรียนคู่นี้ อย่างผมก็เป็นความรักแบบเข้าใจกัน หรือคู่นี้เป็นความรักที่แบบว่าเหมือนจะเอาชนะกันแต่จริงๆก็คือลึกๆก็เข้าใจ
ใช่
หรือความรักอาจารย์กับเด็กๆอะไรเงี้ยครับมันเป็นธีมที่แบบว่าทุกอย่างมันมันเกิดจากความรักมันเลยทำให้เกิดพฤติกรรมต่างๆ ตามที่แบบการเอาตัวรอดหรือการอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยครับผมเลยเหมาะมากๆที่ว่าจะออนวันวาเลนไทน์จริงๆครับทุกอย่างมันเกิดจากความรักจริง
มีไคลแม็กซ์เยอะนะคะในเรื่องนี้แต่ละคนก็จะมีฉากสำคัญสำคัญของตัวเอง
ๆอืม
อย่างของน้องก็คือฉากไคลแม็กซ์ของเขาก็คือแบบต้องทุ่มเทเลยค่ะ ก็คือต้องยอมเอาน้ำแกงราดหัว
เจเจตีเป๊ะกลับบ้านแบบว่าเปียกแต่เปียกไปเลยอะ
ก็คือแบบ ก็คือคนดูได้สะใจแน่ๆ ทำไมถึงห้ามพลาด เพราะว่าบางทีการที่เราใช้ชีวิตทุกวันทุกวันเราอาจจะลืมความรักที่เรามีให้คนในครอบครัวว่า เอ๊ะจริงๆมันเป็นความเคยชินมากกว่า พอเราได้มาดูซีรีส์ที่เกี่ยวกับความรัก บางทีเราอาจจะได้เหมือนได้ส่องกระจกมองตัวเอง มองครอบครัวตัวเอง หรือว่ามองมองคู่ตัวเองว่าเฮ้ยเราลืมรักใครไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนพวกเราก็มาเป็นกองเชียร์ให้ทุกคนหันกลับมาดูแลความรักของตัวเองค่ะ
ก็ฝากซีรีส์ปานดวงใจด้วยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเวลาหนึ่งทุ่มสิบสี่กุมภาพันธ์นี้นะครับ แล้วก็ on air ทุกวันเสาร์ครับ
ครับแพลตฟอร์มแพลตแพลตฟอร์มชื่อปานดวงใจ Signature นะครับ
ใช่ครับ
เวลากี่โมงเวลากี่โมง
ผมทุก หนึ่งทุ่มตรงนะครับทุกวันเสาร์
เก้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นนะครับ
ได้มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ กับน้องๆที่กำลังก้าวเข้ามาในวงการ แล้วก็จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะคะ คิดว่าให้ทุกท่านได้เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยค่ะ
ครับ
ครับ
มีแค่เธอ ทุกวันจากนี้ ปลายฤดีจะมีแค่เธอ เพราะเธอ คือคำตอบของหัวใจ